เออไหนไหนไหนพี่พลอยว่าไง โอ้ยแค่นี้เองเหรอลูก อ๋อ เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมคะ เออ เอาใหม่นะ เออเอาเดี๋ยวไหนไหนยายดูสิไหนตาเล่ทำตรงไหน โอ้ยตีตรงขาเนี่ยนะ โอ้ยตาเล่ทำไมทำหนูเนี่ยอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ยายเป่าให้ หายแล้ว
เอาเพชรทำอะไรอีก
เอาปืนปึงปึงทะเลเลย ไม่เอาหรอกลูกเราเป็นผู้หญิงนะ เราเป็นผู้หญิงเราไม่เล่นปืนนะคะโอ้ยผมไม่ไม่ได้ตาเล่ไม่ได้ทำหนูหรอกจ๋าหนูหนูเป็นอะไรนะลูก เออ หนูกลัวไหมหนูกลัวเหรอลูก เออโอ้ยแล้วพี่พลอยทำอะไรพี่พลอยเป็นอะไรมาหนูเฮ้ยพี่พลอยทำอะไรโอ้ยพี่พลอยเป็นกระชือมาว้ายโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยว้ายโดนจริงโดนจริงว้ายไอ้แล้วหัวไอ้แล้วหัวหัวขี่หยอดร่างกอดโอ้โอ้ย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 ตายแล้วตายดิช่วยด้วยตายดิช่วยด้วยเร็วเร็วเร็วว้ายเห็นคือคือพี่พลอยว้ายมันเหมือนมากเลยว้ายซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาเร็ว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 โอ้หายแล้วหัว
นี่หัวจีหยอก
หายแล้วหัวเลยผัวขี่หยอด
นั่งก่อนก่อน
อีใต้หอมขามเฮ้ยพี่พลอยทำเหมือนมากเลยดูพี่พลอยทำเออเนี่ยเออเนี่ยอ้า
โอ้มันจะล้มใส่โต๊ะนั่นน่ะ
โอ้ย
อืมแหกเลยเนื้อบอกแล้ว
โอ้ยไม่ไหวเลยยาย
เอาตกไปแล้ว
เออโอ้ยโอ้ย
อืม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 
โอ้ยเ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 อ้ย
จะไปยังอยู่ผม ไอ้ทิศ
เจ็บไหมลูก
คือจังต่อแล้วไปเลยทิศทำไมแง่มันน่ะ
แต่รอ มันไม่มีอะมันไม่มีแสง นึกว่าจะนอน อะไรล่ะลูก ยุงมาจากไหน
งาน
ยุงมาจากไหนลูก ไม่มี มันไม่มียุง
เออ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 
กลัวอะไรจริงๆด้วยนะเด็กหนะ
โอ้
เออ
ยจริง ๆ ด้วยนะเจ๊เต็นนะพอนะว่าไหม จริง ๆอะไร
ลง ลงก่อนลงก่อนลงก่อนไม่เจ็บ ไปคนเก้ผมให้ไปขี่รถไปจอดจอดจอด
อะไร
จอดไม่ที่เตอร์เลย
ไหนละลูก
จอดไปของเล่น
อยู่ตรงไหน
จอดเหรอ
เดี๋ยวหาแกะตะเล็บก่อน มามามายายตัดเล็บให้เล็บขวดข่อยว่าหันโอ้เจ็บเลยไหนเนาะวันนี้แกะตะเล็บนี่เนาะไปเห็นมาอีกแล้วจะเอามาจากไหนเนี่ยหืมจะเอามาจากไหนคะ คุณ
ดึง
ไม่ได้ดีหรอก
ไอ้ของหนูอะ
หืมไป
แต่ไอ้ของหนู
รับไปเลยมัน
ใคร
กับน้องพลอยเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวกำลังสิหลับถ้า ถ้าคนหนึ่งหลับแล้วมันถึงจะหลับได้ มาเนี่ยตะเล็บให้ก่อน
โอ้โหแบบเล็กขีดเดียว
ชาร์จแบตเลยชาร์จแบตเลยตา เดี๋ยวทำยักษ์ใส่เขาเลย
ปึ้ง
ปึ้งปึ้งปึ้ง
นอนทั้งปีนี่กูนอนน้ำมันเนาะ
ไม่ตัวนั้นไม่ได้เอามาใช่ไหมดิ
อะไรเตี้ย
เออ
อืม
เอามานี่โลดอยู่นู่นมันบ่อึดหมองแขน
ไปเลยว่าคุณคุณไปเลย
จ้างก่อนจ้างก่อน ค่าจ้างมา
เด็กหน่อย